นี่นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่วัดปราสาทเบงนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นั่นคือนั่นก็คือนะครับแท่นรองรับประติมากรรมหลายๆท่านอาจจะคิดว่านี่คือฐานโยนีจริงๆไหมต้องเข้าใจบอกว่าถ้าเราไม่พบรูปเคารพด้านบนเนี่ยให้เรียกรวมๆกลางๆว่าแท่นรองรับประติมากรรม เพราะว่าไม่แน่ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นพระพุทธรูปหรือเทวรูปนะครับเพราะถ้าแปลตรงตัวฐานโยนีก็คืออวัยอวัยวะเพศหญิง
ค่ะ
อ่าศิวลึงก็คืออวัยวะเพศชาย
ค่ะ
ถ้าสองกันรวมอยู่ก็คือมันจะเกิดสิ่งแปลกใหม่ขึ้นมา
อ
มันไม่ใช่สิ่งที่มันืเป็นจังไรหรือว่าลามกอะไร
ม ค่ะ
มันคือผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันมันคือเกิดสิ่งใหม่ๆก็คือเกิดทารก
ค่ะ อื
แต่ทีนี้ถ้าเราไม่เจอเนี่ยให้เราเรียก
ม
กลางๆว่าแท่นรองรับประติมากรรม เพราะถ้าเจอพระพุทธรูปเราจะเรียกว่าฐานโยนีไม่ได้ เพราะพุทธรูปนั่งอยู่บนอวัยอวัยวะเพศหญิงมันก็คงไม่งามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เรียกแท่นฐานรองรับประติมากรรม เพราะอาจจะเป็นทวารบาลอาจจะเป็นเทวรูป
อื ม ค่ะ
หรืออาจจะเป็นศิวลึงเราก็ยังไม่รู้เพราะเราไม่เจอ แต่ถ้าเจอศิวลึงตั้งปุ๊บโอเค เรียกฐานโยนีได้
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้เป็นแท่นฐานรองรับประติมากรรมสองชิ้นนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือส่วนบัวหงาย ส่วนลวดบัวแล้วก็ส่วนบัวคว่ำนะครับบัวคว่ำบัวหงาย
เพื่อความบัวหาย
แล้วก็จะมีประกบกันอีกแท่นเป็นสองแท่นนะครับ แล้วก็มีอีกหินหินทรายนะครับ ซึ่งทางวัดสันนิษฐานว่าบริเวณโบสถ์เนี่ยถ้าเราดูภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นคูน้ำล้อมรอบนะครับ
อืม
แล้วก็จากการสัมภาษณ์ก็ปรากฏว่ามีปราสาทจริงๆนะครับ
ค่ะ
ในหมู่บ้านเบงมีปราสาทอยู่สองที่นั่นก็คือปราสาทเบงแล้วก็ภายในวัดปราสาทเบงแห่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะโอ
เรามาดูนะครับข้างใน้ว่าจะมีในสารอะไรบ้าง
น่าตื่นเต้นมากค่ะ
อ่าเราคุณมาสำรวจปราสาทนะครับทั้งปราสาท